สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา โน่นวัวในฟาร์ม และก็นี่ มองไปดูสิที่ชายป่า มีกวางสองตัว ออกมาหากินกันอยู่ริมป่า มีความสุขมากทีเดียวที่เราได้มีโอกาสเห็นแบบนี้ วันนี้เรามีนัดไว้กับลูกค้าที่ต่างเมืองเพื่อจะไปดูงาน ซึ่งเราแวะไปที่นั่นหลายครั้งแล้วเหมือนกัน บางครั้งเราก็ได้ไปทำงานและหลายครั้งเราก็ได้ไปดูงานให้เธอ นี่ฟาร์มม้าค่ะ มีลูกม้าหลายตัวทีเดียว วันนี้เราออกเดินทางพร้อมสายฝน ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง บางช่วงก็ตกหนักมาก แต่บางช่วงก็ตกเป็นละอองที่เรียกว่า shower shower หรือ shower แปลว่า สายฝักบัวที่เราอาบน้ำนั่นแหละ หากฝนตกลงมาไม่เยอะ บางครั้งเขาก็เรียกว่า shower ส่วนช่วงนี้ตกหนักพอสมควร เราวิ่งมาตามถนนระหว่างเมือง เวลาที่ฝนตกก็ดี อากาศเย็นสบาย บรรดาต้นไม้ โดยเฉพาะผักในแปลงที่บ้าน ก็จะมีความสุข คุณลุงเคยบอกว่าการปลูกผักที่นี่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำ อยู่ไปอยู่มาเราก็ได้เรียนรู้ว่าน้ำฝนเนี่ยแหละที่เขาจะตกในช่วงที่เราปลูกผัก ทำให้คนที่นี่ไม่นิยมรดน้ำผักในแปลงกัน น้ำในแม่น้ำโฮสเตอร์ก็สูงขึ้นเพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยเกือบทุกวัน เมื่อมีฝนตกเราจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น คนที่นี่เคารพกฎการใช้ถนนกันอย่างทั่วถึง ทุกคนปฏิบัติตามกฎ และไม่ทำผิด ทำให้การเกิดอุบัติเหตุแทบจะไม่ค่อยได้เห็นทีเดียว ไม่ว่าเราจะขับรถไปตามถนนระหว่างเมือง ไฮเวย์ หรือเข้าสู่ถนนชนบท เราจะขับรถด้วยความสบายใจ เพราะทุกคนเคารพกฎจราจร เมื่อมาถึงบ้านลูกค้าก็พาเราปีนขึ้นไปในห้องใต้หลังคา จะมีบันไดแบบนี้ที่ผลักขึ้นไปก็จะไม่เห็นบันได เป็นบันไดที่เรียกว่าบ้านเราก็น่าจะเรียกว่าบันไดลิง เมื่อขึ้นไปถึงด้านบน สิ่งที่เราเจอก็คือ ไอ้ที่เห็นเป็นกองๆเหมือนฝ้ายเนี่ยแหละเขาเรียก insulation จะถูกวางไว้จนเต็มอยู่ด้านบน เพื่อป้องกันความหนาวเย็นในฤดูหนาว แต่ในฤดูร้อนจะบอกให้ว่าบนนี้มันร้อนอึดอัดมากทีเดียว เรามาดูกันแล้วเรารู้สึกว่าการขึ้นมาทำงานที่บ้านหลังนี้บนหลังบ้านใต้หลังคานี้ค่อนข้างเสี่ยงอันตราย เราคงจะต้องเอาไปคิดดูก่อนว่าเราจะรับทำงานนี้หรือไม่เส้นทางที่เดินทางกลับสวยจับใจ ท้องทุ่งถูกตัดหญ้าเพื่อเอาไว้ทำหญ้าแห้ง และบรรดาดอกไม้ที่เป็นดอกหญ้าก็เกิดขึ้นอยู่ยากมากมายตามระหว่างทาง นั่งชมไปเพลินๆ ตอนที่เรากลับบ้านด้วยกันหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการได้เข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราคนสูงวัยในชนบทอเมริกา สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีที่แวะมาให้กำลังใจกัน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย